ช็อก ฟลุค เกริกพลติดเชื้อโควิด ใจจะขาดภาวนาให้ลูกเมียปลอดภัย ได้เป็นคุณพ่ออีกครั้งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เกิดเรื่องเครียดเสียแล้วล่ะค่ะสำหรับฟลุค เกริกพล มัสยวานิชที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าติดเชื้อโควิด โดยฟลุคระบุข้อความไว้ว่าได้ตรวจโควิดในวันที่ 15 เมษายน เนื่องจากเพิ่งคลอดลูกจึงมีความกังวลและทราบผลว่าติดเชื้อโควิดในวันที่ 16 เมษายน ก่อนหน้านี้ได้มีการตรวจโควิดเพื่อเตรียมคลอดในวันที่ 27 มีนาคม และตรวจอีกครั้งเนื่องจากลูกเพิ่งคลอดในวันที่ 8 เมษายน ผลก็คือไม่พบเชื้อทั้งสองครั้ง โดยฟลุคได้ระบุว่าได้แจ้งไทม์ไลน์กับผู้ใกล้ชิดและเกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว เพื่อตรวจและกักตัวเฝ้าระวังกันต่อไป เบื้องต้นน้องลีและลูกสาว ผลตรวจวันนี้แล้วว่าไม่ติดครับ ขอให้รอบต่อไปปลอดภัยด้วย ตอนนี้เพิ่งเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครับ ผมต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก่อนที่ฟลุคจะได้โพสต์ภาพภรรยาและลูก พร้อมกับระบุว่า 14 days and night without both of you ขอให้ทั้งคู่ปลอดภัย พึ่งเข้าใจคำว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงใจจะขาด ถึง technology จะทำให้เราเหมือนไม่ห่างกัน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้หายเหงา หายคิดถึง และเป็นห่วงได้เลย lee Natalee baby นาตาชา love you to the moon and back ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ